นี่คือเรื่องราวที่ทุกคนพูดถึงในปี สองพันยี่สิบห้า ปีที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเปลี่ยนจากความขัดแย้งทางการเมืองไปสู่ความรุนแรงทางการทหารที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้าการปะทะไม่นานความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอยู่ในจุดเปราะบางมานานแล้ว แม้จะมีการเจรจาอยู่เป็นระยะระยะแต่ข้อพิพาทเรื่องเขตแดน โดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาทตาเมืองธมและบริเวณสามเหลี่ยมมรกตยังคงไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจน ว่าฝั่งใดคือเจ้าของที่แท้จริงของแผ่นดินตรงนั้น รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การชี้นำของฮุนเซน ผู้นำที่อยู่ในอำนาจมายาวนานที่สุดคนหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงรักษาท่าทีแข็งกร้าวแม้หลังจากส่งมอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้ลูกชายฮุนมาเนตแล้วก็ตาม ฮุนเซนยังคงมีอิทธิพลสูงสุดในกองทัพและนโยบายต่างประเทศของประเทศ นักวิเคราะห์หลายรายมองว่ากัมพูชากำลังใช้กลยุทธ์สร้างอำนาจผ่านความขัดแย้งเพื่อรวมอำนาจทางการเมืองภายในประเทศอีกครั้งเพราะหลังจากการเปลี่ยนผ่านอำนาจมีแรงกดดันทางเศรษฐกิจและเสียงวิจารณ์จากฝ่ายค้านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันไทยเองก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเช่นกันเมื่อรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของแพทองธารชินวัตรต้องรับมือกับแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้ามและการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤตราคาพลังงานการเมืองในไทยช่วงนั้นเต็มไปด้วยการแบ่งขั้วและความไม่ไว้วางใจต่อกองทัพแล้ววันหนึ่งจุดชนวนก็มาถึงฮุนเซนออกมาเผยแพร่คลิปเสียงโทรศัพท์ที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างอดีตผู้นำไทยกับบุคคลใกล้ชิด โดยในเนื้อหามีคำพูดที่ถูกตีความว่าเป็นการดูหมิ่นกองทัพไทยและยอมรับอิทธิพลของต่างชาติ คลิปนี้กลายเป็นระเบิดทางการเมืองที่สร้างความไม่พอใจในสังคมไทยอย่างรุนแรงฝ่ายรัฐบาลไทย ประกาศตรวจสอบและกล่าวหาว่ากัมพูชากำลังแทรกแซงกิจการภายในประเทศ จากนั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์เส้นชายแดนกลายเป็นจุดเดือดมีรายงานว่ากัมพูชาเคลื่อนย้ายยานเกราะหลายสิบคันเข้ามาใกล้พื้นที่พิพาทฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการส่งกำลังเสริมและกองกำลังลาดตระเวนติดอาวุธเต็มรูปแบบ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ถูกบันทึกว่าเป็นวันเริ่มต้นของการปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วพื้นที่ชายแดนฝั่งจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ไทย กล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนด้วยการยิงปืนใหญ่และจรวดหลายลูกเข้ามาในพื้นที่ชุมชน ขณะที่ฝั่งกัมพูชากล่าวอ้างตรงกันข้าม รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่ากองทัพไทยตอบโต้ด้วยปฏิบัติการทางอากาศ ใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก บินถล่มฐานทัพของกัมพูชา สาม จุดในจังหวัดอุดรมีชัย และพระตะบองมีภาพจากดาวเทียม ที่ยืนยันว่ามีควันไฟและซากยานเกราะหลายคันในพื้นที่ดังกล่าว บางสำนักข่าวถึงกับรายงานว่ายานเกราะของฮุนเซนถูกล้างบาง ประโยคนี้กลายเป็นคำพูดที่แพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ แต่ในความเป็นจริงแม้ยานเกราะของกัมพูชาจะได้รับความเสียหายหลายคันแต่ไม่ถึงขั้นถูกทำลายหมดสิ้นอย่างไรก็ตาม ความเสียหายทางยุทธศาสตร์ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุด นับตั้งแต่สงครามชายแดนปี สองพันแปด ทั้งสองฝ่ายมีผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า แปดสิบ ราย มีพลเรือนบาดเจ็บนับร้อยบ้านเรือนเสียหายหลายหมู่บ้าน และมีประชาชนกว่าแสนคนต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย ในเวลาเดียวกันเกาหลีใต้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เมื่อมีข่าวลือว่าเกาหลีใต้เห็นด้วยกับการแบนการส่งออกอาวุธที่เกี่ยวข้องกับคู่ขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะบางบริษัทเกาหลีเคยมีส่วนในการผลิตรถหุ้มเกราะและอุปกรณ์ทางทหารที่ถูกขายให้ประเทศในภูมิภาคนี้ แม้รัฐบาลเกาหลีใต้จะไม่ได้ประกาศแบนอย่างเป็นทางการแต่ท่าทีของเกาหลีที่สนับสนุนการใช้มาตรการทางการทูตและสันติภาพก็ถูกตีความว่าเป็นการเข้าข้างฝ่ายไทยอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งทำให้สถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศเริ่มซับซ้อนมากขึ้น หลังจากการปะทะยืดเยื้อเกือบหนึ่งสัปดาห์ภายใต้แรงกดดันจากประชาคมโลกรวมถึงสหรัฐจีนอาเซียนและองค์การสหประชาชาติไทยและกัมพูชาตกลงหยุดยิงชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อเปิดทางให้มีการเจรจาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ความสงบก็ไม่คงอยู่ยาวนัก มีรายงานการยิงปะทะเล็กๆเกิดขึ้นอีกหลายครั้งทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่าฝ่าฝืนข้อตกลงหยุดยิง ในอีกด้านหนึ่งภาพชีวิตของประชาชนชายแดนกลับสะเทือนใจยิ่งกว่าหมู่บ้านหลายแห่งกลายเป็นซากปรักหักพังเด็กๆต้องย้ายไปอยู่ในศูนย์อพยพโรงเรียนถูกปิดโรงพยาบาลภาคสนามเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บทั้งทหารและพลเรือน ขณะเดียวกันรัฐบาลไทยได้ประกาศใช้มาตรการฉุกเฉินด้านความมั่นคงเพื่อควบคุมสถานการณ์มีการส่งกองกำลังเสริมจากกองทัพภาคที่สองเข้าประจำชายแดนและเริ่มโครงการฟื้นฟูในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ส่วนในฝั่งกัมพูชาฮุนมาเนตออกแถลงการต่อประชาชนว่า เราจะไม่ยอมให้ชาติใดรุกรานแผ่นดินของเรา พร้อมประกาศเสริมกำลังทหารในพื้นที่ข้างเคียงกับไทยเพิ่มอีก ห้าพัน นาย สื่อระดับโลกเช่น เอ แอล เจ ซี Reuters และ เอ พี ต่างรายงานสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง หลายประเทศแสดงความกังวลว่าความขัดแย้งครั้งนี้อาจลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ต่อมาองค์การสหประชาชาติได้เรียกประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น เอส ซี เพื่อหารือเรื่องวิกฤตชายแดนไทย กัมพูชา ประเทศสมาชิกส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดการใช้กำลังและเปิดพื้นที่ให้คณะผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศเข้าไปตรวจสอบ รัฐบาลไทยตอบรับข้อเสนอพร้อมประกาศว่าประเทศไทยยินดีร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อให้ชายแดนกลับมาสงบโดยเร็ว ขณะที่กัมพูชายังแสดงท่าทีระมัดระวังโดยยืนยันว่าต้องมีการกำหนดขอบเขตทางภูมิศาสตร์ใหม่ก่อนถึงจะยอมรับการตรวจสอบ เสียงของประชาชนสองฝั่งชายแดนสะท้อนออกมาผ่านสื่อท้องถิ่น เราต้องการแค่ความสงบ ไม่อยากเห็นลูกหลาน ต้องอยู่กับเสียงปืนอีกต่อไป คำพูดเหล่านี้ทำให้ทั่วโลกตระหนักว่าเบื้องหลังข่าวการเมืองและสงครามคือชีวิตจริงของผู้คนธรรมดาที่ต้องสูญเสียทุกอย่าง เมื่อเวลาผ่านไปความเสียหายทางเศรษฐกิจก็เริ่มปรากฏขึ้น การค้าชายแดนหยุดชะงักการส่งออกสินค้าในภาคอีสานลดลงอย่างมากธุรกิจขนาดเล็กหลายแห่งปิดตัวลงขณะที่รัฐบาลทั้งสองประเทศต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหาย ในด้านการทูตนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย ห้าสิบ ปีในการฟื้นฟูให้กลับมาอยู่ในระดับปกติเพราะความไม่ไว้วางใจและแผลทางประวัติศาสตร์ยังฝังลึกอยู่ในใจของทั้งสองฝ่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีแสงแห่งความหวังอยู่บ้างเมื่อหลายองค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงอาเซียนได้เสนอแนวทางเขตสันติภาพชายแดน ที่ให้ทั้งสองประเทศร่วมกันบริหารพื้นที่พิพาทเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันทั้งด้านการค้าการท่องเที่ยวและทรัพยากรธรรมชาติ ท้ายที่สุดเมื่อเรามองกลับไปยังเหตุการณ์ทั้งหมด จากการปล่อยคลิปเสียงหนึ่งฝ่ายจนกลายเป็นสงครามที่ทำให้ผู้คนนับหมื่นต้องหนีตาย มันเตือนให้เราตระหนักว่าคำพูดหนึ่งคำหรือการกระทำเล็กๆในระดับการเมือง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ใหญ่โตเกินกว่าจะจินตนาการได้ และแม้คำพาดหัวอย่างฮุนเซนพังยับ หรือไทยถล่มกลับจนกัมพูชาสั่นสะเทือน จะฟังดูเร้าใจแต่มันก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความจริง เพราะเบื้องหลังสงครามมีทั้งน้ำตาความสูญเสีย และความเจ็บปวดของมนุษย์ที่ไม่เคยถูกพูดถึงมากพอ นี่ไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือแพ้แต่เป็นเรื่องของราคาที่มนุษย์ต้องจ่าย เมื่ออำนาจกลายเป็นเหตุผลสูงสุดของโลก และคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้จนถึงวันนี้คือ จะมีครั้งต่อไปหรือไม่